ตอนนี้ตอนนี้ไม่เป็น่ที่อ่ะ
เอ อ
โอเค
แล้วเดี๋ยวจะส่งสัญญาณ
มาเร็ว
มาเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงขอเตรียมก่อนนะคะ สมมุติว่าถ้าอยากรู้ อี เอ็ม เอฟ อ่ะเอา อี เอ็ม เอฟ ไปทิ้งที่ห้องผีนะแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดนี่ตายก่อนเดี๋ยวจะดูให้แล้วถามมาได้ว่าห้าหรือไม่ห้า โยนหนึ่งครั้งแปลว่าใช่โยนสองครั้งแปลว่าไม่ใช่
อ๋อโอเคนะ
โอเคพบเกมผี phasmophobia จะ เล่นกันต่อ ระวังตัวนี่ท่านผู้ชม สะดุ้งตอนไหนก็ได้ท่านผู้ชม
แบบอย่างนี้มันต้องเอานี่ไปไหมครับไอตัวไอตัวจับเสียงอะน่าจะหาง่ายกว่านะ หรือเปล่า
ไม่รู้ค่ะไม่ค่อยได้เล่นแบบนี้
อ๋อ
อุ้ยดันดันดันใหญ่อยู่นะ
ไม่ใหญ่ใหญ่ไม่พอนะซับซ้อนด้วย เคยหลงทางอยู่
ใช่ใช่ บางทีมันหันแล้วบางทียังไม่เห็นเลย
อุ้ยหนึ่ง
ส่วนใหญ่มันจะสปอนตรงไหนอะผีบ้านเออห้องผีอะ
ผมไม่รู้เลยครับมันมันเกิดมั่วเลยครับที่เนี่ย
ใช่ใช่ ด่านใหญ่เกิน
ความยากมันถึงยากเลย
เฮ้ย เสียงประตูจากไหนอะ เสียงอะไรวะประตูปิดเปิดปิด
เหมือนเสียงของตกมากกว่า
อืม
เราไปทางนู้นไหม
เท่าที่ดูมาผีไม่ได้อยู่ตามทางเดินค่ะน่าจะอยู่ในห้องไหนสักห้อง
ระวังกันให้ดีนะด่านนี้ยากมากเราไม่เคยผ่านเลยเฟส quest อะโหดมาก
ผมผมเล่นผมก็ตายตลอดเลย
ใช่ใช่เหมือนกันเลยเหมือนกันเลยระวังนะ
มันใหญ่เกินไป
ใช่มันใหญ่เกินเหตุอะ แบบซ่อนอยู่ตรงไหนสักแห่งก็ได้ระวังนะ
เอ้าโรงพยาบาลนี่ไม่มีคัทเอาท์เหรอคะ
มีมีมี
ทำไมมองในแผนที่ไม่เห็น
เอาเหรอ
ค่ะ ไม่เห็นเมื่อกี้
ปกติแผนที่มันจะมีอยู่นี่
อุณหภูมิ อุณหภูมิเท่าไหร่คะที่อื่น
สิบสองครับ
โอเค
ไอ้นี่กว้างเกินระวังนะ เบเกอร์อยู่ไหนเพื่อนเบเกอร์เบเกอร์
แต่อุณหภูมิมันมันแปดเจ็ด
ไม่รู้เลยว่ามันอยู่ไหน
ทางนี้ก็เจ็ดกับแปดเหมือนกันค่ะ
Do you hear me Ghost where are you? Hey Ghost where are you?
ใต้ดินอย่างน่ากลัว
ห้องนี้ใหญ่มาก
เดินหาผีเหนื่อยจริงๆนะเนี่ย
ระหว่างเดินหาต้องระวังด้วยระวังตัวเป็นพิเศษ
ฮัลโหลบ้านหายไปไหนกันหมดคะส่งเสียงหน่อย
อยู่ข้างล่างครับ
เฮ้ยเราเจอแล้วว่ะเราสู่จะห้องนี้เพื่อน
อย่างเหงาอ่ะ แมปใหญ่อย่าว่าแต่ผีเลยเพื่อนด้วยกันยังหาไม่เจอเลยมั้งเนี่ย
นาย นายนาย นายได้ยินไหมนาย เราเจอแล้วว่ะรู้สึกว่าอยู่แถวๆนั้นน่ะโถงกลางอ่ะ
ใช่เหรอไม่ใช่หรอกมั้ง
ฮัลโหล
ครับผม
รู้สึกว่าจะโถงอ่ะโถงกลางนั่นน่ะเราเจอเมื่อกี้มันบักบักอยู่อ่ะ
บั๊กมันมันมันบั๊กหรือเปล่า
เจอผีแล้วเหรอ
ไม่รู้ใช่ไหมนะมันโหลดมันกับโหลดผีอ่ะ
เปล่าครับเห็นเพื่อนบอกว่าบั๊กครับผม
ไม่นี่ตรงนี้เนี่ย
แต่มันไม่ใช่แหละ
ตรงนี้นะตรงนี้นะแถวเนี้ย
ถ้ามันถ้ามันจะเจอมันต้องแบบ ประมาณแบบต่ำกว่าห้าอันนั้นแบบอันอันนั้นถึงจะแน่ใจครับผม
นี่ป่ะ
ใช่ใช่ต้องรอสักพักหนึ่งบางทีอุณหภูมิก็ไม่ยอมต่ำง่ายๆนะ
ห้องเนี้ย ห้องนี้ป่ะแถวเนี้ยนี้ไหม แถวแถวนี้แม่มาดูให้หน่อย นี่ป่ะ
อ่าดูให้
อย่างตาก่อนหน้านี้ที่เจอ freezing อ่ะแล้วอุณหภูมิเด้งไปเด้งมา
ห้องนี้ป่ะไม่รู้อ่ะ ห้องนี้ไม่ดู
ยากมาก
อืม ไม่ใช่ไม่ใช่ห้องไม่ใช่ห้องนี้แน่นอน ผีผมผมว่าผีอยู่อยู่ตามห้องแหละไม่อยู่ตามห้องเดินแหละอยู่ไม่อยู่ตามห้องอ่ะ
อยู่ตามห้องค่ะเมื่อกี้ส่องหา ghost orb ไม่เจอนะถ้าผีมี ghost อะ ไม่รู้สิ
ผมผมเดินอยู่กับเพื่อนสามคนเนี่ยอยู่กับเพื่อนสามคนเนี่ย <laughs> ผมเดินหากันอยู่
อ้าว ฉันอยู่คนเดียวเหรอเนี่ย
<laughs> รอมากเลยตรงที่ผมตัวเฮ้ยแปดองศา เก้าองศาก็ไม่ใช่ดีนะ ไม่ใช่หรอมั้ง
ตรงนี้หกจุดเก้าค่ะ
หกจุดเก้าตรงไหนครับผม
ตรงนี้ตรงนี้
อ่าตรงห้องประชุมแต่ไม่น่าใช่หรอกค่ะเดี๋ยวมันหกเดี๋ยวก็แปดเดี๋ยวก็สิบห้า
อ๋อก็ไม่ใช่ครับ
ตอนนี้เหมือนเราเดินวนเลย
เนี่ย หก เจ็ด มันหกเจ็ดแปดอะไม่ใช่อยู่ดีอะต้องต่ำกว่าห้าถึงจะแน่ใจ
อืมงงเหมือนกัน
ลองยืนรอสักหน่อยก็ได้ค่ะอาจจะตัด
อ่า ลงไปข้างล่างไหมผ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 มพอรู้ทางอยู่นะ พอดีเล่นเล่นเล่นมาเยอะเยอะอยู่ เวลาเหงาๆก็เล่นอย่างเงี้ยครับไม่เหงาดีเดินทั่วเลย
อ่าข้างล่างปีกขวานี่เดินหมดแล้วนะไม่เจอนะ
โอเคฮะเดี๋ยวไปปิดคลายให้ครับ มาเดี๋ยวเพื่อน
แต่จริงๆมันก็น่าสนใจอยู่อ่ะมันอยู่ที่ประมาณสิบเนี่ยเจ็ดเนี่ยหกเนี่ย
นี่ไงทางลงเจอแล้ว
ระวังนะ
อันนี้เพื่อนเพื่อนตรวจทางไหนไปอ๋อทางนี้ใช่ไหมไม่ใช่เพื่อนเจอแล้วเพื่อนข้างหลัง
อ๋อฝั่งโน้นหาหมดแล้วค่ะ ไม่มี
ปาไปด้วยกันนะ จะได้ไม่เหงา <laughs>
เดี๋ยวผมลองเดี๋ยวผมลองเดินหาชั้นบนให้นะ
ถ้าเป็นทะเยนี่ป่านนี้มันคานแล้วแหละ
เบรกเกอร์อยู่ไหนก็ไม่รู้เบรกเกอร์
น่าจะอยู่แถวๆตึกนี้แหละ
สับเบรกเกอร์แล้วเพื่อน
สับเบเกอร์แล้ว
สับแล้วอุณหภูมิน่าจะชัดเจนกว่าเดิม นี่แหละถึงบอกไม่อยากเล่นแบบใหญ่
กระจกกระจกอะไรแตกนี่ระวังนะ
เฮ้ย ข้างหลัง สติเนอร์
ผมได้ยินเสียงเปิดประตู
พลังงานท่านผู้ชม
ไปแล้ว
ตอบไมลิ่งเลยได้ไหม
ทำไมต่อไหมลิงอะ
ไม่ได้ยินเสียงเท้าได้ยินแต่เสียงร้องไห้
<laughs> ใช่ไหมผมว่าด่านนี้ไมลิงมันเยอะมากเลย เวลาเล่นแต่แบบเจอแต่แบบไมลิงไมลิงไมลิงอย่างเดียวเลย
เสียงเขาอยู่แถวนี้แปลว่าเขาห้องเขาต้องอยู่แถวนี้แหละ
ใช่ใช่ห้องอยู่ข้างหลังนี่นะ เสียงมันเสียงมันแค่หนึ่งอะเบาไหมเบาอยู่นะ
เบาเบา ใครถือ thermo มั่งมั่งอ่ะ
ถืออยู่ครับถืออยู่ถืออยู่ถืออยู่ถือทั้งสองเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้จะถือ อี เอ็ม เอฟ เผื่อเจอ
โหห้องนี้ร้อน
โครงกระดูกโครงกระดูกใครมีกล้องไหม
ไม่ไหว
มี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 เรามีเรามีกล้องอยู่ไหนอะ
โอ้ย
ใครเลย เป็นครั้งแรกเลยที่เล่นแบบใหญ่แล้วเจอ
โหแล้วกระดูก ดีใจมาก มาจากข้างหลังไม่ใช่เหรอที่ได้ยินนะหรือข้างหน้าวะ แม่งเอ้ยตรงนี้เลย โอ้ยเวรแล้ว
ดุมากผีโหดนะ เออเดินหาทั่ว Hey Ghost where are you? Hey Ghost เป็นอะไรของมึง Ghost อะไรอะพ่อมึงโอเคใครใครจะรอชมต่อก็ได้ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะดูว่าผีมันไปเดินไปไหนมันเฮี้ยนมากท่านผู้ชมนี่มันเดินเดินไปทั่วเลยเนี่ยโหดมากอะ ตัวใครจะดูดีกว่าผมจะจะทายผีเลยนะว่าถ้าผีเป็นตัวอะไรนะจะดูดูเลยโหดมากฆ่าหมดเลย ตายเรียบเลย นายนายนายก็ตายไหม
ใช่
เออโหดจัง
ไมลิงน่ะ
นึกว่าจะตายซะแล้ว แต่เพื่อนตาย อ่า
ผีอยู่ตรงไหนอะครับ
ไม่ทราบค่ะ โอ้โห ตายกันเกลี้ยงเลย
ไม่นะฮะ
อ่า อยู่ตรงบันไดปีกขวาปะรู้สึก
ผมว่าตอบไมลิงอะถูกแล้ว
มันมาแล้วมันมา
กลับเร็วได้นะ
ท่านผู้ชมผมจะชมวิวในบ้านท่านผู้ชม
มันไปยังครับ
ตามหนักมากเลยเมื่อกี้
มาดูกันให้ครบท่านผู้ชมดูกันต่อนะอย่าเพิ่งเบื่อนะ
ว่าแต่ทางออกอยู่ไหนเนี่ยหลงทาง
อย่าเพิ่งเบื่อนะดูกันเรื่อยๆ
น้องล่าไม่หยุดเลย ฮัลโหลคุณ
มันไปยาก
โหดมากมึนมาแล้วจะมึนหัวละ
เอาไงดีอะคุณ
กลับไปกลับเลยกลับเลย
ยอมตายดีไหมอะน่าจะหาทางออกไม่เจออะ
หาทางออกไม่เจอกลับเลย
ตรงๆเลยนะหลงทาง
ผมกำลังหาทางออก
อ้าวยังไม่ตายเหรอ ไปทางไหนก็ทางตันฟะ ฮัลโหลสรุปเพื่อนตายไม่ตายคะเนี่ย
ผมผมเจอทางออกแล้ว
ยอมตายแล้วกันถ้าเดินเจอผีอ่ะ ไม่แอบละ หลงทางค่ะ
มันหันมันหัน
มีผีตัวไหนใจดีช่วยโยนของนำทางก็ดีนะคะหลงทาง โอ้ยได้เสียงเสียงผีละผีฮัน มาเลยค่ะมาฆ่าฉันเลยอยู่ไหนเอ่ย
ฮัลโหลมันเลิกหันแล้วนะ ยังรอดหรือเปล่า
อ้าวก็ยังอยู่นี่ แล้วทำไมคุณเงียบไปคุณก็ยังอยู่นี่ โอ้ข้างในไปแดงเอาไงดีกลับไหมกลับเถอะ ห้องผีอยู่ด้านล่างอ่ะแต่มันไม่เย็นเลยอ่ะแล้วมันเดินไล่ตามมาเรื่อยๆเลยไม่รู้ว่าอยู่ไหน วิญญาณที่เหลือยังอยู่ไหมคะหรือว่าออกเกมกันไปแล้ว นานชัด ไม่มีวิญญาณตามติดเลยอะ เอาไงอะคุณฮัลโหล คุณ งั้นกลับแล้วนะ
ฮัลโหล อ๋อผีท่านผู้ชม มึนหัวเลย
โอ้โหโอบากิ
เออโอ
ทำไมเป็นโอบาเกีย
โอบากินี่เป็นผีญี่ปุ่นเหรอ
เราอยู่ในความมืดนานค่ะ สติต่ำกว่าห้าสิบ มันเลยหันบ่อย
นายโอบากินี่เป็นผีญี่ปุ่นใช่ไหม
มั้งฮะ นี่แหละเหตุผลที่ไม่ชอบเล่นสถานที่ใหญ่
เธอเธอโอบากินี่ผีญี่ปุ่นใช่ไหม
ๆ น่าจะใช่ค่ะ โอบากิ
อ๋อเล่นเล่นอีกไหม
เอาจริงๆนะคะ ซึมแล้ว
เดี๋ยวพอแล้วครับ ด่านนี้มัน
พอแล้วค่ะ
ขอบคุณมากครับผู้ชมที่ดูคลิปผมคนนี้ก็แค่นี้กันนะครับเมื่อยมาแล้ว
เบื่อเลย